สวัสดีค่ะทุกคน ติวอังกฤษพิชิต Top Score นะคะ วันนี้เรามาต่อกันด้วยแบบจำลองไวยากรณ์แบบจำลองนะคะ แบบทดสอบจำลองไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ ดูที่ข้อ 17 กัน โจทย์บอกว่า Where is everyone? Where is everyone? I don't see in the classroom. I don't see in the classroom. Everyone ค่ะ แปลว่าทุกคนโจทย์ขึ้นต้นด้วย where ที่ไหน ก็คือทุกคนอยู่ที่ไหน ทุกคนหายไปไหนนั่นเองค่ะ I don't หรือ do not I don't ไม่ see เห็น ฉันไม่เห็นเลยในห้องเรียนค่ะ in the classroom ห้องเรียน ถัดมามาดูตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกทุกตัวนะคะ เราเรียกว่าคำสรรพนามแบบไม่เฉพาะเจาะจงหรือ indefinite pronoun A ค่ะ someone someone บางคน B ค่ะ everyone everyone ทุกทุกคน ข้อ C cat anyone anyone ใครสักคน ถัดมา no one no one ไม่มีใครเลยสังเกตที่โจทย์ค่ะ โจทย์มี don't ซึ่งเป็นตัวปฏิเสธ แสดงว่าสรรพนามที่ลงมาเติมในช่องว่างต้องเป็นคำสรรพนามที่ใช้ในประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตัวที่เราจะตัดทิ้งได้คือข้อ A ค่ะ someone กับข้อ B ค่ะ everyone เรามักจะใช้ someone กับ everyone ค่ะ ในประโยคบอกเล่าค่ะ ส่วน no one ตัวนี้เป็นปฏิเสธอยู่ในตัว และสังเกตว่าโจทย์มันมี don't ที่เป็นปฏิเสธอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธค่ะ ตัดข้อ D dog ทิ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือข้อ C cat ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ anyone anyone คำสรรพนามไม่เฉพาะเจาะจงขึ้นต้นด้วย any ค่ะ เราจะใช้ในประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธโดยทั่วไปนะคะ ก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ว่า I don't see anyone in the classroom ฉันไม่เห็นใครในห้องเรียนเลย ถัดมาเรามาดูข้อ 18 กันต่อค่ะ We are eating cakes and cookies. We are eating cakes and cookies. Would you like? ดูนะคะ เรากำลังกินค่ะ eating กิน เติม ing มี verb to be ข้างหน้า ก็คือกำลังกินเค้กแล้วก็คุกกี้ Would you like blah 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 ข้อนี้ประโยคนี้นะคะ ตั้งแต่ would ไปจนถึงท้ายประโยคค่ะ เป็นประโยคเชิญชวน ก็คือชวนเพื่อนกินขนมนั่นเองค่ะ Would you like และในประโยคเชิญชวนตัวนี้เราจะใช้คำว่า some ค่ะ Would you like some คุณกินไหมนั่นเองค่ะ Would you like some some แปลว่าบางส่วน ส่วนหนึ่ง เราจะใช้ในประโยคบอกเล่าหรือประโยคเชิญชวนกึ่งขอร้องนั่นเองค่ะ เชิญชวนในที่นี้ก็คือเชิญชวนเพื่อนทานขนม เพราะฉะนั้นให้ใช้ Would you like some Would you like some เราจะไม่ใช้ any นะคะ เพราะ any ใช้ในประโยคคำถามหรือปฏิเสธ Would you like all เอาหมดเลยไหม ตัวนี้ไม่ใช้ในบริบทเชิญชวนนะคะ แล้วก็ Would you like none none แปลว่าไม่มีอะไรเลย ไม่เลย เพราะฉะนั้นไม่เข้ากับบริบทของโจทย์ที่ชวนเพื่อนทานขนมค่ะ เพราะฉะนั้นจำไปใช้ในบทสนทนาได้นะคะ ถ้าเรากินขนมอยู่ แล้วเราอยากจะชวนเพื่อนทานให้ใช้คำว่าประโยคขึ้นว่า Would you like some ทานไหม กินไหมนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 19 นะคะ Mali is buying pair of sneakers. Mali is buying pair of sneakers. Buying ก็คือดูที่คำว่า buy ค่ะ ซื้อ มาลีกำลังจะซื้ออะไรสักอย่าง ซื้อ เอ๊ะ มาจากไหน อ่ะ โอเค ซื้อ pair แปลว่าคู่ค่ะ sneaker ก็คือรองเท้ากีฬา อ่ะ แสดงว่ามาลีค่ะกำลังซื้อรองเท้ากีฬา 1 คู่ ดูจากตัวเลือกค่ะ เขากำลังทดสอบเราเรื่องการใช้คำนำหน้านามหรือ article ค่ะ ดูคำว่า pair P A I R เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้คำไหนให้ดูที่คำว่า pair เป็นหลักค่ะ P A I R pair เป็นคู่มี 1 คู่เท่านั้น แสดงว่ามี 1 เดียว และ pair เป็นคำนาม นามนับได้นะคะนามนับได้แล้วก็เป็นเอกพจน์แบบไม่เจาะจง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคำนามนับได้เอกพจน์แบบไม่เจาะจง เราจะตัดข้อ d dog ออกไปก่อน ซึ่งข้อ d dog ขีด dash หมายความว่าไม่ต้องใส่ article ในข้อนี้ ข้อนี้จำเป็นต้องมี article ค่ะ จำเป็นต้องมีคำนำหน้านาม ถัดมาเหลือ a an แล้วก็ the ตัวที่จะตัดทิ้งตัวที่ 2 ได้คือ and เพราะอะไรคะ an an จะต้องตามด้วยนามเอกพจน์ และต้องเป็นนามนับได้ค่ะ และคำนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยเสียงสระ ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ เช่น ไข่หนึ่งฟอง an egg เงี้ยได้ค่ะ an egg ถัดมาเหลือ a กับ the ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นไปได้ต่างกันตรงนี้ค่ะ เราใช้ article a เพื่อพูดถึงคำนามนับได้เอกพจน์ที่ไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ ส่วน c cat the ใช้เมื่อต้องการระบุเจาะจงชัดเจนคู่สนทนาและผู้พูดรู้กันดีว่าหมายถึงอะไร แต่สำหรับข้อนี้รองเท้ากีฬาหนึ่งคู่ไม่เจาะจงเราตอบข้อ A ค่ะ a pair Of shoe หรือ a pair of sneakers นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ขอฝากกันไว้เท่านี้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากค่ะ ฝึกทุกวันทุกคนเก่งขึ้นแน่นอน แล้วคะแนนที่คาดหวังก็จะอยู่ไม่ไกลค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ อย่างนี้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ